กับเซลล์ตุ๊กกันอีกครั้งนะครับผม ก็เซลล์ตุ๊กเพิ่งเลิกงานเลยนะครับ ก็วันนี้มีเรื่องที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็รอคุณผู้ชมก่อนนะ ว่ามี ลูกค้าหรือ FC เข้ามาดูบ้างหรือยังผมจะได้เริ่มพูดกันเลยนะครับ ต้องบอกว่าเรื่องนี้ ผมรู้สึกว่าผมต้องเอามาเล่าให้กับคุณลูกค้าแล้วก็ FC ช่องให้ฟังนะครับสำหรับใครก็ตามนะที่กำลังจะซื้อรถ จะจองรถนะครับ หลายๆท่านแหละ ก็อาจจะเป็นมือใหม่ซื้อรถคันแรกนะครับ ยังไม่มีประสบการณ์เนี่ย ก็เดี๋ยวมา ฟังคำแนะนำของผมนะครับ ก็ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมก็เริ่ม เล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับผมก็ วันนี้เอาง่ายๆเลยมีลูกค้าโทรเข้ามานะครับ มาปรึกษาเรื่องของสอบถามเรื่องรถอะไรพวกนี้ผมก็เข้าใจว่าน่าจะสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นปกตินะครับ แต่ทีนี้คุยไปคุยมาลูกค้าบอกว่าจองรถมา ร่วมจะ3เดือนแล้ว ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเป็นรถรุ่นพิเศษหรือเปล่า อย่างเช่นFortuner GR Sport หรือเปล่าอะไรพวกนี้ที่อาจจะต้องรอรถนานหน่อยอะไรเงี้ยครับ กลับกลายเป็นรุ่นHilux Revo ตัว Rocco 4 ประตู ซึ่งผมมองว่ารถก็ไม่ได้ขาดอะไรสักเท่าไหร่นี่นาทำไมลูกค้ารอรถนานจัง แล้วที่ผมตกใจเลยก็คือว่า ลูกค้าบอกว่าลูกค้าจ่ายเงินดาวไปแล้วด้วย จ่ายเงินดาวไปร่วม 200,000 นะครับ แล้ว ติดต่อไปที่ พี่เซลล์ก็บอกว่า ตอนนี้รถยังไม่มีกำหนดนะครับ ตอนที่ก่อนจะวางเงินจองเนี่ยบอกว่ารถมาแน่นอน นะครับผมแต่ว่าลูกค้าก็ยังไม่ได้รถนี่รอรถมาจะ3เดือนแล้วทีนี้ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ผมต้องมาพูดให้กับคุณลูกค้าได้ฟังแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังให้กับทุกคนนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะที่ผมมีความรู้สึกว่า มันแปลกๆคือว่ารถรุ่นนี้ Rocco 4 ประตูตัวใหม่เลยนะครับ ตัวปรับออปชันใหม่ปี 2021 เนี่ย คือต้องบอกว่ามันรอไม่นานนะ เพราะผมเห็นก็รถมาลงที่สต็อกที่โชว์รูม ก็มาลง หลายคันอยู่ นะครับ รอไม่นาน แล้วลูกค้าจองมาบางท่านเนี่ยไม่ถึงครึ่งเดือนเลยก็ได้รถไปใช้แล้ว ทีนี้ผมก็เลยจะมา แนะนำเลยว่า เวลาคุณลูกค้าที่เป็นมือใหม่นะที่อยากจะซื้อรถเราจะ ซื้อรถยังไงนะครับ ต้องบอกว่าสมัยเนี้ยด้วยความที่ว่าโลกออนไลน์นะครับ หลายท่านเนี่ยก็ดูรถผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นFacebook TikTok หรือ YouTube นะครับ หรือไม่ก็พูดคุยกับเซลล์ผ่านทางช่องแชท Inbox ต่างๆนะครับ อาจจะไม่ได้ไปที่โชว์รูมนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าอยากจะซื้อรถใช้งานจริงๆเนี่ยมือใหม่นะ อันดับแรกเลย ผมแนะนำนะ อยากให้คุณลูกค้าไปที่โชว์รูมใกล้บ้านก่อนนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าอยู่ที่ไหนก็ตามนะ ก็อยากให้ walk in เข้าไปที่โชว์รูมใกล้บ้านเพื่อ ไปดูรถไปพูดคุยกับเซลล์นะครับพนักงานขายที่เขาพร้อมที่จะดูแลคุณลูกค้านะครับก็ลองไปสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับว่าโปรโมชั่นต่างๆรถหน้าตาเป็นยังไงสเปคเป็นยังไงเนี่ยผมอยากให้ลูกค้าขึ้นไปดูที่โชว์รูมก่อน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีความรู้สึกว่าไม่สะดวก จะขึ้นไปที่โชว์รูม อยากจะให้เซลล์มาหานะครับก็ อันดับแรกเลยนะผมอยากให้คุณลูกค้าเช็คโปรไฟล์นิดนึง ดูในเรื่องของที่ว่าพนักงานขายท่านนี้พี่เซลล์ท่านนี้โปรไฟล์เป็นยังไงอยู่ที่โชว์รูมที่ไหน dealer ไหนสาขาไหนนะครับก็อยากให้คุณลูกค้าดูตัวนี้ให้ดีนะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ได้ไปที่โชว์รูม พูดคุยผ่าน inbox แล้วรู้สึกว่าโอเค happy แล้วนะครับอยากจะวางจอง ทีนี้เนี่ยสำคัญเลยนะในเรื่องของการวางเงินจอง ในส่วนของการวางเงินจองเนี่ยใจผมอะอยากให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปทำเรื่องจองที่โชว์รูมเอาจริงๆนะอยากให้ไปจองที่โชว์รูมแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่สะดวกจริงๆนะครับ ทีเนี้ย ขอในเรื่องของเลขที่บัญชีที่เป็นเลขที่บัญชีบริษัท นะครับ คือการที่เราโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่ามันมั่นใจกว่าเพราะถ้าเกิดว่า โอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวเนี่ยอันนี้จะพูดยากแล้ว นะครับเพราะว่าหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเราโอนเงินจองเข้าบัญชีส่วนตัวเนี่ยหนึ่งเลยเราไม่รู้จะมั่นใจหรือเปล่าว่าการที่เราโอนเงินจองเข้าบัญชีส่วนตัวเนี่ย พี่เซลล์ท่านนั้นเนี่ยนะครับเขาจะ เปิดจองจริงหรือเปล่านะครับอันนี้เราจะไม่รู้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดการที่เราไป จองรถที่โชว์รูมนะครับจ่ายเงินจองที่โชว์รูมหรือว่าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทเนี่ยผมมองว่า มันจะมั่นใจปลอดภัยมากกว่านะครับทีนี้อีกจุดหนึ่งเลยที่ผมอยากจะ เตือนหรือแนะนำคุณลูกค้าเลยนะในเรื่องของการวางเงินจองรถคือโดยปกตินะครับเราไปดูรถคุยเงื่อนไขรู้สึกโอเค happy แล้วเนี่ย เราจะวางเงินจองเนี่ยผมแนะนำนะอันดับแรกเลยวางเงินจอง 5,000 10,000 นะครับ ที่แบบว่าเงินยังไม่ได้เยอะมากนักวางเงินจอง 5,000 10,000 อะไรพวกนี้ก่อนก็ได้นะครับพอถึงเวลารถของคุณลูกค้า มาถึงที่โชว์รูมแล้วลูกค้าไปเห็นรถ ว่ารถคันนี้ ที่ฉันสั่งจองเนี่ย เลขถังตัวนี้เลขเครื่องเท่าเลขเครื่องเบอร์นี้รหัสตัวนี้ นะครับโชว์รูมยืนยันแล้วล่ะว่ารถคันนี้ถูกจัดสรรให้กับคุณลูกค้า นะครับถึงตอนนั้นเนี่ย ลูกค้าจะค่อยทำเงินวางเงินจองเพิ่มนะครับหรือจะวางเงินดาวไปเลยก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของคุณลูกค้านะครับเพราะหลายๆที่เวลารถมาถึงโชว์รูมเนี่ยหลายๆที่เขาก็จะขอเก็บเงินจองเพิ่มก่อนติดตั้งอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับบางทีลูกค้าไม่มั่นใจนะผมบอกได้เลยว่า คือมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติ นะครับ การที่รถมาลงแล้วทางพี่เซลล์ขอเก็บเงินจองเพิ่มก่อนติดตั้งอุปกรณ์เนี่ยก็เหมือนเป็นการยืนยันว่าโอเครถมาลงแล้วคุณลูกค้าโอเคนะครับ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งหรืออุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยลงไปที่ตัวรถคันนั้น นะครับ แต่ทีนี้ในเรื่องของการ วางเงินจองก็เช่นเคยนะครับ ก็ ขอให้วางเงินจองที่โชว์รูมนะครับ จองเพิ่มวางดาววางอะไรพวกนี้ ไปจ่ายกันที่โชว์รูม หรือไม่ก็ โอนนะครับ โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทของโชว์รูมไปเลย นะครับ จะได้สบายใจว่าเงินของเราเนี่ยอยู่กับทาง dealer นะครับ ไม่ได้ไปอยู่กับเซลล์นะครับ เพราะว่า ลูกค้าที่โทรเข้ามาอันดับแรกเลย ยกตัวอย่างเคสเลยครับ ลูกค้าบอกว่าคือไม่ได้เข้าไปที่โชว์รูมเลย นะครับ ไม่ได้เข้าไปที่โชว์รูม มาเขาเรียกว่าเซลล์มาหาที่บ้านตลอด นะครับ เปิดจองวางเงินจองจ่ายเป็นเงินสดด้วยนะครับ จ่ายกันที่บ้านเลย แล้วก็ในเรื่องของพอถึงเวลาปุ๊บเซ็นไฟแนนซ์ด้วยความที่ว่ามันเป็นช่วงคาบเกี่ยวรถตัวเก่านะครับของตัว Hilux Revo ตัวก่อนปรับออปชั่นใหม่เนี่ย แล้วมันเหลือรถไปกี่คันเหมือนจะเป็นคันสุดท้ายของโชว์รูมแล้ว ทีนี้ทางนั้นเขาก็บอกให้ จ่ายในเรื่องของเงินดาวไปเลย เตรียมของแต่งอะไรมาให้ดูเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับ ลูกค้าก็จ่ายไป แต่ทีนี้พอถึงเวลา ลูกค้าไม่ได้รถ ทางพี่เซลล์บอกว่า รถยังไม่มาลงรถถูกคนอื่นเอาไปก่อนแล้ว ต้องรอรถตัวใหม่ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ นะครับ ก็ อันนี้ก็พูดยากเลยทีนี้ลูกค้าก็มาปรึกษาผมก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแนะนำให้คุณลูกค้าเนี่ยเข้าไปคุยกับเซลล์ที่โชว์รูมนะครับว่าลูกค้าจองรถที่โชว์รูมไหน dealer ไหน แนะนำให้ไปคุยรายละเอียดนะครับ ก็สอบถามนะครับว่ารถของคุณลูกค้าจะได้เมื่อไหร่นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะ แนะนำเลยในเรื่องของการซื้อรถจองรถนะครับ อันดับแรกจริงๆ ผมแนะนำนะ ไปดูรถที่โชว์รูมใกล้บ้านก่อน นะครับ เพื่อจะได้มั่นใจว่า 1 เราเห็นสถานที่จริง เห็นพนักงานขายยืนยันตัวตนว่าพี่เซลล์ท่านนี้อยู่ที่โชว์รูมทำงานสาขานี้จริงๆนะอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เห็นว่า dealer นี้มีรถขายอะไรเงี้ย เนี่ยแหละสาเหตุที่ผมอยากให้ไปดูรถที่โชว์รูม เพราะอะไร เพราะว่า อีกจุดหนึ่ง ที่ทำให้คุณลูกค้าสมัยนี้ ซื้อรถ ผ่านในเรื่องของช่องทางออนไลน์มากขึ้น เพราะว่าหนึ่งคือลูกค้าสอบถามในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นส่วนลดนะครับ ผมก็เข้าใจในมุมของคุณลูกค้าที่เวลาซื้อรถอยากจะได้แคมเปญที่ดีที่สุด รายการของแถมที่ดีที่สุด นะครับส่วนลดที่เยอะที่สุดอ่ะอันนี้ผมเข้าใจ แต่ว่าก็อยากให้คุณลูกค้าลองคิดให้ดีนะครับว่า ในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะทุก dealer เนี่ยแคมเปญถามว่ามันต่างกันเยอะมากไหม ผมมองว่ามันก็มีความใกล้เคียงกันนะครับ แต่ทีเนี้ย ผมเห็นล่าสุดเลยตอนเมื่อช่วงเดือนที่แล้วในคลับ เพราะว่าผมจะเห็นมากเลยในกลุ่มคลับรถแต่ละรุ่นนะครับ ก็จะมีลูกค้าไปถามว่ากำลังสนใจรถรุ่นนี้ ขอ รายละเอียดโปรโมชั่นเซลล์ไหนมีพี่เซลล์คนไหนมีโปรโมชั่นดีๆก็ ทักมาได้เลย แล้วจะมีเขาเรียกว่าเหมือนมีคนไปเม้นครับว่า ได้ส่วนลดแคมเปญเท่านี้เยอะมากเลย ซึ่ง เป็นรุ่น หนึ่งที่ผมมองว่า แคมเปญไม่น่าเป็นไปได้ ส่วนลดมีถึงเป็นแสน ผมก็เลย พูดคุยกับ พี่เซลล์ท่านอื่นๆนะ ก็เห็นเหมือนกันว่ามีคนโพสต์ว่าจองที่นี่เลยครับ ได้แคมเปญส่วนลดที่ดีแน่นอน พอถึงเวลาลองทักไปพูดคุยนะครับ ถึงเวลาเขาส่งเลขบัญชีมา ส่งพิกัดอะไรมา ไม่ใช่ dealer ToYoTa นะครับ แล้วก็เลขบัญชีก็เป็นบัญชีส่วนตัว นะครับ ก็เลยเอ๊ะแหม่งๆละนะครับ ก็เลยอยากจะให้ คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ หรือ FC ทุกท่านนะ ที่ติดตามช่องของเซลล์ตุ๊กนะครับ เวลา ซื้อรถจองรถก่อนที่เราจะจ่ายตังค์สำคัญเลยนะครับ ก็ ดูรายละเอียดให้ชัดเจนอันดับแรกเลยนะ ดูว่า dealer เราซื้อรถกับ dealer ไหนโชว์รูมไหน นะครับ บริษัทอะไร แล้วก็ ดูในเรื่องของว่าพี่เซลล์หรือพี่พนักงานขายท่านเนี้ยอยู่ประจำ dealer นี้ทำงานอยู่ dealer นี้มีตัวตนจริงๆหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของการวางเงินต่างๆนะครับ ผมแนะนำนะ วางเงินดาวน์วางเงินจอง หรือจะจ่ายเงินอะไรต่างๆ แนะนำว่าไปจ่ายกันที่โชว์รูม หรือ ถ้าให้แบบชัวร์ๆเลย โอนเงินเข้าบัญชีบริษัท ดีที่สุดครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้ก็อาจจะ เป็นประโยชน์นะ ก็มาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าผมเจอลูกค้าโทรมาสอบถาม แล้วเจอเคสแบบเนี้ย รู้สึกว่าในเดือนเนี้ยผมเจอลูกค้าโทรมาถามเคสพวกเนี้ยประมาณ 7-8 เคสแล้วนะครับ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องมาพูดละ ปล่อยผ่านไม่ได้ เพราะว่าคือการที่ลูกค้ามาจองรถมาซื้อรถแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้ ก็มันก็จะทำให้คุณลูกค้าเสียความรู้สึกกับแบรนด์ ToYoTa ไปเลยว่าเจอพนักงานขายดูแลไม่ดี หรือเจอเซลล์หลอกอะไรพวกนี้นะครับ ก็อยากให้คุณลูกค้า ตั้งสตินิดนึง แล้วก็ อย่าเพิ่งไป ตื่นตาตื่นใจกับแคมเปญที่เขาให้มาเยอะ มากจนหลงไปเลยครับว่า เฮ้ยได้แคมเปญเยอะส่วนลดเป็นแสนอย่างนี้ รีบ จ่ายเงินจอง โอนเงินจองไปโดยที่ไม่ได้ดูรายละเอียดให้ดี นะครับ ไม่งั้นเราจะโดนหลอกได้นะครับ เซลล์ตุ๊กก็ ฝากมา ให้ คำแนะนำนะครับด้วยความหวังดีนะเซลล์ตุ๊กก็ไม่อยากให้คุณลูกค้าซื้อรถแล้วมาเจอเหตุการณ์ที่มันไม่ดีนะครับผม ก็เข้าใจ คนเรากว่าจะเก็บเงินซื้อรถทำงานมาบางท่านเนี่ยทำงานมาแทบจะหลายปีนะครับกว่าจะได้เงินก้อนสักก้อนหนึ่งเพื่อจะมาซื้อรถ แต่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็ทำให้เสียความรู้สึกกันเปล่าๆนะครับผมก็เลย มาแนะนำนะเพราะว่า นี่เลย ผมเพิ่งเริ่มงานเพิ่งเลิกงานนะเพิ่งกลับมาถึงบ้านแล้วเพิ่งวางสายคุณลูกค้าเจอเคสนี้เหมือนกันจองรถรู้สึกว่าจะเป็นตัว Revo ตัว Smart Cab Z Edition ตัวเตี้ยตัว Entry ซึ่งผมมองว่ารถมันไม่น่าขาดแต่ลูกค้าบอกเรารถมาจะ4เดือนแล้วยังไม่ได้เลย นะครับก็เลยแปลกใจอยู่เหมือนกัน นะครับผมก็ เลยแนะนำคุณลูกค้าไปว่า ก็ลองเข้าไปคุยติดต่อสอบถามที่โชว์รูมว่า รถจะได้เมื่อไหร่นะครับเพราะว่าลูกค้าก็ ด้วยความที่ว่าไม่ค่อยกล้าด้วยผมก็เลยบอกว่า แนะนำไปคุยเถอะเงินของคุณลูกค้าเองนะครับ เราต้องคุยอย่าปล่อยผ่านไม่งั้นเราก็จะถูกเลื่อนอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ ถ้าถามผมนะ ว่าเซลล์ตุ๊กเคยเจอเหตุการณ์รถ delay หรือรถรอนานไหมถ้าถาม เคสผมเนี่ยผมก็มีนะในเรื่องของเวลาลูกค้าจองรถมาเนี่ยตอนแรก plan ไว้แล้วว่ารถจะมาประมาณช่วงนี้แต่บางทีมันก็อาจจะเกิดเหตุก็ได้ครับบางทีก็อาจจะไม่ได้เป็นที่ ตัวเซลล์ก็ได้นะอาจจะเป็นที่ในเรื่องของ เขาเรียกว่าเคสรถ delay ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิกฤตโรคระบาดที่ทำให้ในเรื่องของการขนส่งนะครับหรือว่า line up line การผลิตอะไรพวกนี้มัน delay นะครับ หรือตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมนะครับบางจังหวัด รถในเรื่องของ trailer ที่จะไปส่งรถไปตาม dealer ต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะไปขนส่งไม่ได้อันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่จองรถไว้แล้วนะจองรถวางเงินจองไว้แล้วนัดคุยกับเซลล์เรียบร้อยแล้วนะครับว่า ประมาณการจะใช้รถช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีการ delay ก็ลองสอบถามที่โชว์รูมของคุณลูกค้าที่จองรถมาครับว่ารถจะได้เมื่อไหร่นะครับ ยังไงที่ dealer เขาสามารถหาข้อมูลให้คุณลูกค้าได้แหละเพราะเดี๋ยวเขาก็ต้องสอบถามไปที่ทางโรงงานนี่แหละว่ารถจะได้ประมาณช่วงไหนนะครับ ก็ฝากไว้นะ สำหรับ ลูกค้าหลายๆท่านที่กำลังจะซื้อรถสักคันนะครับก็ดูให้ดีๆด้วยความห่วงใยจากเซลล์ตุ๊กนะครับแล้วก็เดี๋ยวในช่วง นี้ก็เดี๋ยวเซลล์ตุ๊กก็จะ ทำคลิปออกมาให้รับชมเรื่อยๆแล้วก็มีลูกค้าทักมาเยอะว่าอยากชมรถรุ่นนี้นะครับ ทำไมเซลล์ตุ๊กยังไม่ได้มารีวิวให้ดูสักทีต้องบอกอย่างนี้ครับไหนๆก็พูดแล้ว ก็รถบางรุ่นนะครับ บางทีมันไม่มีรถมาลงที่โชว์รูมนะครับ รถบางรุ่นเซลล์ตุ๊กก็เลยอาจจะยังไม่ได้ทำคลิปอาจจะช้าหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้สเปคข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยก็ทักนะครับ ติดต่อทักเข้ามาสอบถามเซลล์ตุ๊กได้หรือจะโทรเข้ามาได้นะครับ ก็เดี๋ยวขอฝากช่องทางการติดต่อของเซลล์ตุ๊กนะครับ ช่องทางการติดต่อของเซลล์ตุ๊กนะครับ เบอร์โทร 061-821-3464 Line ID TWOK8110 นะครับ คุณลูกค้าก็ทักเข้ามาได้เลยนะ จริงๆอะเซลล์ตุ๊กอยากถ่ายรีวิวคลิปรถรุ่นต่างๆ ให้กับคุณลูกค้าได้ดูแหละ แต่ว่าบางทีรถรุ่นนั้นที่คุณลูกค้าอยากดูอะรถยังไม่มาลง หรือยังไม่มีรถมาลงนะครับ ก็ยังไงวันนี้เซลล์ตุ๊กขอจบไลฟ์สั้นๆเพียงเท่านี้นะ คลิปนี้ก็เป็นการมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ทราบว่าเซลล์ตุ๊กคุยรายละเอียดเรื่องอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวดูย้อนหลังก็ได้นะครับผมยังไงวันนี้เซลล์ตุ๊กขอตัวจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวไปกินข้าวก่อน เพิ่งกลับมาถึงบ้านแล้วก็เพิ่งเจอเคสนี้มาก็เลยต้องมาเล่าสู่กันฟังมาไลฟ์เล่าให้กับคุณลูกค้าฟัง ยังไงวันนี้เซลล์ตุ๊กขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับเซลล์ตุ๊กจะไปรีวิวรถรุ่นไหน รอติดตามชมได้เลยครับผม ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ